โย่ก่อนอื่นกด follow IG กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาวาดออมเดอะสกาเป็นการ์ตูนนะครับ ถ้าถามว่าผมสนิทกับใครที่สุดในเดอะสกานะครับ ก็ต้องตอบว่าเป็นคุณรุ่งรดาเชื้อทวัฒน์แน่นอน ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีเพื่อนลักษณะนี้อยู่ ลักษณะที่แบบว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตนะฮะ คนแรกที่คุณจะทักหาหรือโทรไปเมาส์เนี่ยก็คือเขาคนนี้นั่นเองนะฮะ แล้วคนที่ดูช่อง Fatlipz อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักออมเป็นอย่างดีกันอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าออมนี่พูดกันตรงๆก็ดังกว่า Fatlipz นะ คือเวลาผมไปเที่ยวไหนกับออมนะฮะ ผมจะกลายเป็นตากล้องทันทีนะฮะ เพราะว่าจะมีเด็กมาขอออมถ่ายรูปแล้วก็ผมเนี่ยก็ต้องเป็นตากล้องให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ออมก็จะถามว่าถ่ายกับพี่เบนไหม น้องๆก็จะบอกว่าไม่รู้จักนะฮะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกหน้าออกตาเท่าไหร่นะฮะ ก็ล่าสุดเนี่ยมีคนทักพี่โอโจ้ The Snack ว่าเป็นพี่เบน Fatlipz อยู่เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะ แต่เข้าใจนะ เพราะว่าผมแทบไม่เคยออกกล้องในช่องผมเองเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณรุ่งรดาเชื้อทวัฒน์กันให้มากขึ้นดีกว่านะ เมื่อสมัยอนุบาลเนี่ยออมเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยานะครับ แล้วก็ต่อด้วยชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดบางประกอก ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าชื่อรุ่นว่า Thunderdome ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าหนุ่มแชมป์บางประกอกนะฮะ ก็คือหนุ่มเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของออมนะครับผม ต่อมาการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับ ออมจบนิเทศศาสตร์วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยเกรด 3.33 นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เจอกันในบริษัท The Ska Film นะครับ ซึ่งออมเนี่ยเป็นน้องฝึกงานรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกสุดเลย คือน้ำหนักออมตอนนั้นเนี่ยประมาณ 89 โลนะฮะ คือออมไม่ใช่คนในรูปที่ผมวาดอยู่แน่นอนนะฮะ ถ้าเอารูปมาเทียบกันเนี่ยคิดว่าคนละคนเลยนะครับผม เพราะปัจจุบันเนี่ยเขาน้ำหนักเหลือแค่ 65 โลแล้วนะครับ คือเร็วมากเลย ลดเร็วมาก คือผมจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ผมกับออมเนี่ยน้ำหนักเท่ากันนะครับ คือมันเหมือนกับว่าทางผมเนี่ยกำลังวิ่งขึ้น ส่วนออมเนี่ยกำลังวิ่งลงฮะ เหมือนเรื่องเนี่ยเบนจามินบัตตันนะ <laughs> ที่มันจะเจอกันตรงกลางครับ ที่น้ำหนักเท่ากัน ซึ่งตอนนี้แลกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ออมหนัก 65 นะครับ แล้วผมเนี่ยหนัก 80 แล้วนะครับ คือเหมือนกับสวนทางกันเลย แลกกันเลยตอนนี้ แล้วเป้าหมายที่ออมตั้งไว้นะ ก็คือภายในสิ้นปีนี้เขาจะต้องเหลือแค่ 55 โลเท่านั้นนะฮะ ซึ่งโอ้โห เรามากดไลค์เป็นกำลังใจให้ออมกันดีกว่าครับผม เรื่องต่อมาเนี่ยถ้าไม่พูดเรื่องนี้มันจะไม่ใช่ออมเลยนะครับผม เรากำลังจะพูดถึงสเปคผู้ชายของออมนะครับ คือเริ่มต้นเว้ย คืออันเนี้ย <laughs> เป็นเรื่องที่ผมจะคุยกับออมบ่อยมากนะครับ เรื่องแบบว่าผู้ชายของออมนะฮะ คือสมัยก่อนเว้ยออมจะชอบผู้ชายแบบมีหนวด มีหนวด มีรอยสัก feel แบบ bad boy อะ bad boy หน่อยๆ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงคู่จิ้นออมฟอสใน The Ska นะครับ นั่นแหละคือสเปคออมเลยนะ แต่แล้วคนเรานะครับผมเมื่อโตขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะ ก็จะมีการอัปเกรดสเปคผู้ชายขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะฮะ โดยช่วงหลังเนี่ยออมจะชอบเป็นแนวๆแบบนักกีฬานะครับ ชอบคนตัวสูงกว่าหุ่นดี ยิ่งถ้าเป็นกีฬาสายต่อสู้นะครับผม โอ้โห เยี่ยมเลย แต่ด้วยความที่ผมรู้จักออมมานานนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าใครก็ตามที่ได้ออมเนี่ยเป็นคู่ชีวิตนะฮะ คุณเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะครับผม เพราะออมเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเสื้อ Fatlipz 10 Year สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Lips และ IG Lips BKK นะครับผมต่อจากที่พูดค้างไว้เมื่อกี้นะครับผม ซึ่งออมเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าทำอาหารเป็นแล้วก็สามารถขับมอเตอร์ไซค์ได้นะฮะ คือถ้าคุณหิวหรืออยากไปเซเว่นนะฮะ สามารถบอกออมได้ทันทีครับ แล้วคุณจะได้ไปทันทีเลยนะครับ คือลักษณะของออมเนี่ยจะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำค่อนข้างสูงมากนะครับ ซึ่งตอนที่เขายังเด็กๆนะครับผม เขาเป็นหัวหน้าห้องมา 6 ปีรวดเลยนะฮะ เป็นรองประธานชมรม เป็นประธานสีตอนกีฬาสี แล้วก็อยู่ชมรมดนตรีไทยเนี่ยเขาจะเล่นฆ้องวงใหญ่ แล้วก็ตีฉาบนะฮะ ออมเป็นคนตีฉาบได้แม่นจังหวะมาก ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดเรื่องนี้ทำไมนะฮะ อ่ะ มาต่อกันที่ด้านกีฬาบ้างนะครับ ออมก็จะชอบตีแบดนะครับผม เป็นผู้หญิงที่ชอบตีแบดเล่นบาส ส่วนเตะฟุตบอลเนี่ยน่าจะสมัยเด็กๆนะฮะ ปัจจุบันน่าจะไม่ชอบเล่นบอลแล้ว คือผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ารายการผมเนี่ยไม่ใช่รายการวาดรูปแล้ว มันเหมือนเป็นรายการแบบ documentary นะฮะ ดูเป็นสารคดีออมซะมากกว่านะฮะ ซึ่งมันดีแล้วฮะ คือถ้าเราพูดเรื่องวาดรูปเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิม เดี๋ยวก็ปาดปาดไป เลือกสีตรงนี้นะ ต้องระบายตรงนี้นะ ลงเงานี้นิดหน่อย มันไม่เบื่อกันเหรอ ที่เกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยผมจะบอกแค่ว่าผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องวาดรูปนะครับในคลิปนี้ เอาเป็นว่าเรามาคุยกันเรื่องของคุณลุงรัตดาต่อดีกว่านะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับผมสถานะหัวใจของออมเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยสามารถทักไปถามออมได้ที่ IG นี้เลยนะครับผม เอาเป็นว่าก็อย่าลืมไป follow IG ของออมกันด้วยนะครับผม ก็พูดเรื่องของออมมาค่อนข้างจะเยอะมากแล้วนะฮะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากรู้เกี่ยวกับออมอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวจะให้พี่ออมมาตอบนะครับผม เอาจริงๆส่งข้อความไปหาพี่ออมน่าจะไวกว่านะครับ เพราะว่าออมเนี่ยตอบทุกข้อความนะครับผม ยิ่งถ้าคุณเล่นกีฬาเนี่ยคุณน่าจะได้รับคำตอบที่เร็วเป็นพิเศษเลยนะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวของออมโดยสังเขปนะครับ จริงๆก็ค่อนข้างละเอียดอยู่พอสมควรเลยแหละ อ่ะ ช่วงท้ายของคลิปแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเรามาคุยกันเรื่องวาดรูปสักหน่อยดีกว่านะครับผม อย่างที่เห็นฮะก็ ออมเนี่ยจะมี character ที่เป็นสีม่วงนะครับผม ซึ่งสีที่ผมใช้เนี่ยก็จะออกโทนม่วงๆเกือบหมดเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันฮะ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมรู้จักออมเนี่ยออร่าของสีม่วงเนี่ยมันแผ่ออกมานะครับผม คือตัวผมเองเนี่ยจะมี sixth sense ในเรื่องของการเห็นสีออร่าที่แผ่ออกมาจากตัวคนนะฮะ ซึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนกับเรามโนไปเองแหละ แต่ว่าผมอะมักจะเห็นแบบคนคนนี้แล้วผมจะนึกถึงสีอะไรสักสีหนึ่งขึ้นมาก่อนเลย อย่างพี่บี้เดอะสกาเนี่ยผมเห็นเป็นสีเหลืองนะฮะจีโน่ the snack ผมเห็นเป็นสีม่วงเหมือนออมเลย จูน เดอะสแน็คเห็นเป็น สีดำนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเห็นเป็นสีนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกอย่างนั้นน่ะ มันรู้สึกแบบว่ารู้สึกว่าคนนี้เป็นสีเนี้ย ไม่ว่าเขาจะชอบสีนั้นหรือไม่ก็ตามนะฮะ ซึ่งผมบอกแล้วว่ามันเป็นแบบว่าเป็นการมโนของผมเองว่าคนคนนี้มันมีความเป็นสีนั้นอยู่นะครับ เอาเป็นว่าสงสัยว่าใครเป็นสีอะไรก็อย่าลืมเม้นบอกกันได้นะครับผม เดี๋ยวจะพยายามไล่ตอบนะฮะ ส่วนภาพนี้นะผมเมื่อวาดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปทำเป็น intro ของรายการ ออมคนงามนั่นเองนะครับผม ซึ่งออมคนงามเนี่ยอยู่ในคลิปกินส้มตำพริกพันเม็ดของช่องบี้เดอะสกานะครับ ซึ่งออมเนี่ยก็จะอยู่ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็จะสอนแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางที่หาซื้อได้ง่ายๆทั่วไปนะครับ และสำหรับใครที่อยากเรียนวาดการ์ตูนเพิ่มเติมนะครับผมอยากได้โรงเรียนใกล้ๆ BTS นะฮะก็สามารถมาเรียนได้ที่ Draw Time Classroom เลยนะครับผมสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับหรือทักมาถามที่เพจก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุน Fatlipz ด้วยการซื้อเสื้อ Fatlipz 10 Year ด้วยนะครับ บ๊ายบาย